สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Hims and Hers Health หรือ Hims and เอ่อบริษัท Telemedicine ที่หลายคนกำลังจับตาดูอยู่เลย เพราะว่าโตเร็วมากจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Hims นี่มาแรงมาก
ๆ ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ค่อนข้างครบนะครับ ทั้งเรื่องโมเดลธุรกิจเอ่อรายได้เป็นยังไง เติบโตแค่ไหน คู่แข่งมีใครบ้าง แล้วก็มีความท้าทายอะไรที่เจออยู่ตอนนี้
ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมแหละครับว่า Hims ตอนนี้อยู่ตรงไหนในตลาด Telemedicine ที่เอ่อแข่งขันกันดุเดือดมากๆ ศักยภาพจริง ๆ ของเขาเนี่ยมันแค่ไหน แล้วความเสี่ยงล่ะ มีอะไรที่ต้องระวังบ้าง โดยเฉพาะถ้าเรามองในมุมของการลงทุนนะครับ
อือฮึ
คือผมว่าจุดที่น่าสนใจคือการเติบโตที่มันโหเร็วมาก แต่ก็นั่นแหละครับ พอโตเร็วมันก็มีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามา ทั้งเรื่องกฎระเบียบการแข่งขัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นล่าสุดกับ Eli Lilly ด้วยที่น่าติดตามเหมือนกัน
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Hims and Hers เนี่ยคืออะไรครับ พอจะอธิบายภาพรวมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Hims and Hers ก็ที่แพลตฟอร์มสุขภาพและความงามออนไลน์เลยค่ะ คือเขาใช้โมเดลแบบ subscription นะคะ เก็บค่าสมาชิกรายเดือนหรือรายปี
อ๋อ แบบจ่ายรายเดือน
ใช่ค่ะ เน้นเรื่องความสะดวก ความเป็นส่วนตัว ให้คนเข้าถึงการรักษาได้ง่ายๆ ผ่านออนไลน์เลย ครอบคลุมหลายด้านนะคะ ตั้งแต่สุขภาพทางเพศทั้งของผู้ชายผู้หญิง เรื่องเส้นผม ผิวหนัง สุขภาพจิต แล้วก็ล่าสุดที่เอ่อฮิตมากๆเลยก็คือเรื่องการจัดการน้ำหนัก
ตลาดลดน้ำหนักนี่เอง
ใช่ค่ะ ตอนแรกเขาเริ่มจากแบรนด์ Hims สำหรับผู้ชายก่อน แล้วก็ขยายมาเป็น Hers สำหรับผู้หญิง
เข้าใจครับ
แล้วหัวใจสำคัญของเขาเลยนะคะ ก็คือโมเดล subscription นี่แหละค่ะ มันทำให้รายได้เขาค่อนข้างสม่ำเสมอ
ครับ ตัวเลขเป็นไงบ้างครับ
ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำรายได้ไปประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วแค่ไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ปาเข้าไป ห้าร้อยแปดสิบหก ล้านแล้วค่ะ
โห เยอะมาก
แล้วที่น่าสนใจคือเขาเก่งเรื่องรักษาลูกค้าเก่ามาก อัตราการอยู่ต่อหลัง สาม เดือนเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเป็นหลัง สอง ปีก็ยังอยู่ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ตอนนี้แตะ สองจุดสี่ ล้านคนแล้ว เพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า
ครับ แล้วกลยุทธ์หลักเขาคืออะไรครับ ทำไมถึงโตเร็วขนาดนี้
กลยุทธ์หลักเลยคือ เขาเน้นขายตรงถึงผู้บริโภคเลยค่ะ หรือที่เรียกว่า ดี ที ซี Direct to Consumer คือไม่ต้องหาหน้าร้านหรือคนกลางอะไรเลย
อ่าฮะ ออนไลน์ล้วน
ใช่ค่ะ ทำให้เข้าถึงกลุ่มคนที่มีปัญหาที่อาจจะเอ่อละเอียดอ่อน หรือไม่สะดวกไปหาหมอโดยตรงได้ง่ายขึ้น
ครับ การเติบโตนี้มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ อย่างที่บอกไตรมาสล่าสุด รายได้โต ร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อน ส่วน adjusted EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมที่ปรับปรุงแล้วเนี่ย ก็เพิ่มเกือบ สาม เท่าเลย
ค่ะ ตัวเลขดีมาก
เขายังมองไปข้างหน้าไกลด้วยนะ ตั้งเป้ารายได้ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไว้ที่ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ แล้วก็มีเป้าปี สองพันสามสิบ นู่นเลย หกจุดห้า พันล้าน
โหมองยาวเลยนะคะ
ครับ แล้วการขยายบริการไปเรื่องลดน้ำหนักนี่ก็ดูเหมือนจะไปได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตลาดนี้โตเร็วมากจริง ๆ แล้วเขาก็มีใช้ เอ ไอ ด้วยนะคะที่ชื่อ MedMatch มาช่วยแนะนำการดูแลที่เหมาะกับแต่ละคนมากขึ้นแบบ personalization นะคะ
อ๋อ มี เอ ไอ มาช่วยด้วย
ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าลูกค้าใหม่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลือกใช้บริการแบบนี้
น่าสนใจมากครับ แต่ความสำเร็จแบบนี้มันก็ต้องมีความท้าทายรออยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ คือยิ่งโตเร็วเนี่ยแรงเสียดทานก็ยิ่งเยอะ การแข่งขันในตลาด Telemedicine ตอนนี้ต้องบอกว่าสูงมากจริง ๆ ค่ะ
มีใครบ้างครับในตลาดนี้
ก็มีทั้งผู้เล่นหน้าเดิมอย่าง Roku Teladoc แล้วก็มีเอ่อยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Pharmacy ก็ลงมาเล่นด้วยนะคะ
Amazon ก็มา
ใช่ค่ะ ยังไม่นับผู้ให้บริการสุขภาพแบบดั้งเดิมอีก ที่เขาก็ปรับตัวมาทำออนไลน์เหมือนกัน
แล้วเห็นล่าสุด GoodRx ก็ลงมาเล่นตลาด อี ดี ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก GoodRx เปิดตัวบริการสำหรับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ อี ดี ราคาเริ่มต้นแค่ สิบแปด ดอลลาร์ต่อเดือนเองค่ะ
โห ถูกมาก
ถือว่าตัดราคาชนกับ Hims ในตลาดหลักเขาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความท้าทายโดยตรงเลย
ครับ แล้วประเด็นร้อนกับ Eli Lilly ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อเรื่องนี้ก็สำคัญค่ะ คือ Eli Lilly บริษัทยายักษ์ใหญ่ เขาออกมาประกาศเลยว่าจะไม่ร่วมมือกับ Hims ในการขายยาลดน้ำหนักตัวดัง Zepbound
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่า Hims เนี่ยเขามีการจำหน่ายยาที่เรียกว่ายาผสม หรือ compounded versions อะค่ะ
ยาผสมคืออะไรครับ
คือยาที่ไม่ได้ผลิตจากโรงงานยาโดยตรง แต่เป็นยาที่เภสัชกรเตรียมขึ้นเองตามใบสั่งแพทย์เฉพาะรายไป ซึ่งเอ่อทาง เอฟ ดี เอ หรือ อย. ของสหรัฐเขาก็มีความกังวลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ความสม่ำเสมอของคุณภาพยามากกว่ายามาตรฐานที่ผลิตจากโรงงานนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การที่ลิลลี่ไม่ร่วมมือด้วยเนี่ยก็ทำให้ Hims พลาดโอกาสสำคัญไปเลย ต่างจากคู่แข่งอย่าง Ro หรือ LifeMD ที่เขาได้ดีลกับลิลลี่ไป
อันนี้น่าจะกระทบกับ Hims พอสมควรเลยสิครับ
ค่ะ ก็กระทบความเชื่อมั่น แล้วก็อาจจะกระทบโอกาสในการเติบโตในตลาดยาลดน้ำหนักด้วย เพราะก่อนหน้านี้ Hims เคยทำดีลคล้ายๆกันกับ Novo Nordisk ได้สำเร็จในการเข้าถึงยา Wegovy มาแล้ว
ข่าวเรื่องลิลลี่นี่น่าจะส่งผลต่อราคาหุ้นด้วยไหมครับ
มีค่ะ ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงไปเหมือนกัน บวกกับความเสี่ยงด้านกฎระเบียบอื่น ๆ ที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ด้วยค่ะ
กฎระเบียบอะไรบ้างครับ
ก็มีความกังวลเกี่ยวกับนโยบาย Telemedicine ในอนาคต ที่เขาเรียกว่า Telehealth Policy Cliff นะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์อะไรไหมหลังช่วงโควิด แล้วก็อย่างที่บอกไปคือ เอฟ ดี เอ เขาก็เข้มงวดกับเรื่องยาผสมมากขึ้นเรื่อย
อืม เรื่องยาผสมนี่ดูเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ทำให้ Hims ต้องปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลย คือประกาศว่าจะลดการพึ่งพายา จี แอล พี วัน แบบผสมลง ซึ่งยาประเภทนี้เคยทำรายได้ให้เขาเยอะมากนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เลย
โห เยอะนะนั่น
ค่ะ แล้วเขาก็หันไปเน้นจับมือกับ Novo Nordisk เพื่อจำหน่ายยาเวโกวีตัวจริงที่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ แทน ซึ่งอันนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงด้านกฎระเบียบลงได้ แต่ก็อาจจะกระทบรายได้ในระยะสั้นได้เหมือนกัน
ครับ นอกจากเรื่องการแข่งขันกับกฎระเบียบแล้ว มีความเสี่ยงอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องมูลค่าหุ้นค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่า valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้น HIMS เนี่ย ถือว่าสูงมาก
สูงแค่ไหนครับ
ค่า พี อี หรือราคาต่อกำไรอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม เท่า ส่วน พี เอส หรือราคาต่อยอดขายก็เกือบ แปด เท่าค่ะ
โอ้โห จริงด้วยสูงมาก
ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนว่าตลาดคาดหวังการเติบโตในอนาคตไว้สูงมาก ๆ เลย ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิด HIMS ทำผลงานได้ต่ำกว่าเป้าหมายนิดเดียว ราคาหุ้นก็พร้อมจะปรับตัวลงแรงได้เหมือนกัน
แล้วค่าเบต้าเหรอครับ เห็นว่าสูงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่าเบต้าอยู่ที่ สามจุดสองหก นี่ถือว่าสูงมาก มันบ่งชี้ว่าราคาหุ้น HIMS มีแนวโน้มที่จะผันผวนขึ้นลงแรงกว่าตลาดโดยรวมถึงประมาณ สาม เท่าตัวเลยค่ะ คือเป็นหุ้นที่ต้องเออใจแข็งพอสมควร
ครับ สรุปภาพรวมแล้ว HIMS ก็ดูเป็นบริษัทที่มีการเติบโตสูง โมเดลธุรกิจดูแข็งแกร่งดี ขยายบริการไปในตลาดที่คนมีความต้องการสูง แล้วก็มีการนำนวัตกรรมอย่าง AI มาใช้ด้วย
ใช่ค่ะ จุดแข็งเขาชัดเจน แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมาก ความท้าทายด้านกฎระเบียบที่ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์สำคัญเรื่องยาผสม แล้วก็แรงกดดันจากมูลค่าหุ้นที่สูงลิ่ว ที่ต้องการการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากๆ สถานการณ์กับลิลลี่ก็ยิ่งชี้ให้เห็นว่าการเติบโตในบาง segment ก็ยังต้องพึ่งพาพันธมิตรอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
ดูเหมือนว่า HIMS จะเป็นตัวแทนของบริษัทนวัตกรรมยุคใหม่นะครับ ที่โตเร็ว แต่ก็กำลังเดินทางอยู่ในสมรภูมิที่มันซับซ้อน แล้วก็มีการแข่งขันสูงจริง ๆ ศักยภาพมีมาก แต่ความเสี่ยงก็ชัดเจนไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพนั้นเลยค่ะ ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับ
คือในยุคที่ Telemedicine กำลังพยายามจะผสานความสะดวกสบาย การดูแลที่แบบเฉพาะบุคคลมาก ๆ เข้ากับการแพทย์ที่มันอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย บริษัทอย่าง Hims and Hers จะหาจุดสมดุลตรงนี้ได้ยังไง
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ ระหว่างการมอบประสบการณ์ที่มันง่าย มันสะดวก มันตรงใจลูกค้า กับการที่ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ด้านความปลอดภัยของยาอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะกับเรื่องสุขภาพที่มันเอ่อละเอียดอ่อนทางอารมณ์มากๆ
ครับ
คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วอะไรจะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะในเกมนี้ล่ะคะ ความสะดวกสบายหรือว่าการปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ